BKO Modify ปลายท่อมันดูจืดไปหน่อยเติมแล้ว นี่ยังไม่ได้แกะออกนะยังไม่เสร็จ เดี๋ยวแกะออกแล้วมาดูกัน อ่ะป๊ามาแกะกัน เราเอาไว้หลังตัวอักษรคำว่า azc สีส่วนอ่ะเดี๋ยวให้ป๊อปแกะหรือป๊าแกะลองดู บอกได้เลยให้งามงดเลยนะ ดู นี่อุตส่าห์นี่สมัยเราขายของอยู่ที่ตลาดนกฮูกเราก็ ใช้อันเนี้ยละปูนั่งบ้างอะไรบ้าง นี่เข็นตรงขอบน้ำข้างในไหม มันเป็นอุบัติเหตุนะที่ว่า พ่นแล้วไปโดนก็ดีกว่าไม่มีสีอะไร ข้างในนี่ไม่ได้ตั้งใจพ่นเป็นขอบมัน เราถามพ่อเราว่า เอ๊ะ พ่นสีฟ้าเข้าไปข้างในนี้ดีไหม หมายถึงตรงเนี้ย เขาบอกว่าพ่นไปไม่มีใครดูจะไม่จำเป็น ก็ เด่นขึ้นหน่อยนึง นี่ช่องว่างระหว่างมัน ไหนๆก้มมาดูแล้วเดี๋ยวขอก้มดูที่ข้องใจนะหน่อยดีกว่าไหม นอนลงไปดูตรงที่ข้องใจซะหน่อย มันยึดไว้ยังไง นี่ท่อหายร้อนแล้วนะเอามือล้วงละ นี่ตัวท่อนี่ตัวนั้น ที่ว่าไอ้นี่เสียบยึดเข้าไป ด้านหลังไม่มีน็อตหรือว่ามัน แน่นอยู่แล้ว ถ้าขยับ หมายความว่าข้างในน็อตมันขันแน่นมากแล้ว ไม่มีทางขยับได้เลย ตัวนี้มันขยับไม่ได้เขาก็เสียบพ่วงให้มัน อยู่ในระดับที่ต้องการเท่านั้นเอง อ๋อเข้าใจแล้ว บางทีติดอะไรเยอะแยะก็ไปไอตัวสีดำนี่ดูท่าทางว่า นั่นมันตัว original ของมันนี่หว่า นี่ original มากับรถ ไม่น่าจะออกเข้าไป เสียบตัวนี้เข้าไปแล้วปิดสวิตช์ตรงนี้อีกทีหนึ่ง โอเคแน่นหนาใช้ได้ ท่อสูตรปลายจริงๆมันยาวอย่างนี้นี่เองนะ กลางมันอยู่ข้างหน้านู่น กลางแล้ว <coughs> เขาเรียกว่ากลางแล้วก็ส่วนหัวมันก็คือ header เลยแหละ แสดงว่าไอ้ลูกที่อยู่ตรงกลางที่เราเรียก นั่นก็เรียกว่ากลางก่อนจะถึงหัวมันนิดเดียวเป็นท่อพักกลมๆเขาเลยเรียกว่าพักกลาง ส่วนตรงหัวมันไม่มีบอกว่า พักหัวพักส่วนบน พักหน้าอย่างนี้ไม่มี มันจะเป็น รู header พวกนั้น เอาต้องเบิ้ลเล่นหน่อยดีกว่าเว้ยเพราะว่า ไม่จำเป็นปล่อยให้สีแห้งดีกว่า เบิ้ลโชว์ไปหลายทีแล้ว เอาไหนๆเห็นว่าต้องเอารถเข้าบ้านอยู่แล้วก็เอาซะหน่อย เอาซะหน่อย azc muffler